สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมครับ ก็ต้องบอกว่าห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมารีวิวรถเข้าใหม่ให้ชมกันนะครับสำหรับคันนี้ครับเป็น All New Toyota Corolla Altis ครับ รุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G เครื่องยนต์น้ำมันเบนซินล้วนรถปี สองพันยี่สิบ ครับ สีบรอนซ์เงินครับ รถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์เลขไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน โลครับ ไมล์เดิมไมล์แท้ตรวจสอบได้ warranty โครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับสำหรับคันนี้นะครับผมตั้งขายอยู่ในราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาท ก็สามารถขับ All New Toyota Corolla Altis ได้แล้วนะครับ ในส่วนของโฉมหน้าครับ กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมหนึ่งเส้นครับ ตกแต่งด้วยสีดำเงาครับ ป้ายทะเบียนขอไข่ต่อเต่า แปดหนึ่งสองหนึ่ง ระยอง ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพมหานครให้ครับ ส่วนคันนี้ต้องบอกก่อนว่ารถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพหรือว่าเก็บงานใดๆทั้งสิ้นเลยครับ เป็นสภาพเดิมๆสดๆเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ มีไฟ daytime running light แอล อี ดี สอง เม็ดครับ แล้วก็ ตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยจะมีรอยนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บงานเก็บสีให้ครับ ฟิล์มมีให้เรียบร้อยครับ ภาษีหมดวันที่ สิบแปด มีนาคมปีหน้าครับ ใช้ยาวๆ กระจกเดิมทุกบานตาปั๊มโตโยต้าชัดเจนครับ ส่วนล้อนะครับเป็นแม็กอัลลอยขอบ สิบหก เดิมโรงงานแม็ก ห้า รูได้ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ยางได้เป็น Bridgestone ครับ ปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สิบสอง ก็ต้องบอกว่าเป็นยางใหม่ครับ ดอกยางแน่นๆ ใช้งานกันยาวๆครับ คันนี้รหัสยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ครับ ส่วนโครงสร้างซุ้มล้อเดิมทั้งหมดเลยนะครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าครับ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวครับ มือเปิดได้เป็นโครเมียมทั้ง สี่ มุมประตู นะ ส่วนภายในคันนี้ได้เป็นโทนสีดำล้วนได้เป็นเบาะหนังนะครับ ปรับมือปกติเลยนะครับ โครงสร้างหลักๆเสา A เสา B น็อตไม่มีแกะครับ เพจเดินโรงงานผลิตปี สองพันยี่สิบ ตรงปีนะครับผมนะเม็ดอาร์ตทั้ง สี่ มุมประตูเดิมทั้งหมดครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้นะครับ ติดต่อสอบถามผมมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ครับสำหรับรุ่น หนึ่งจุดหก จี Altis หน้าใหม่เนี่ยมีแอร์ตู้หลังให้ด้วยนะครับ เครื่องยนต์น้ำมันเบนซินนะครับ รองรับได้ถึง อี แปดห้า เลยครับ ส่วนไฟท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี คิ้วได้เป็นโครเมียม มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อย สอง จุดไฟทับทิมด้านล่างครับผมนะไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ไล่ฝ้ามีมาให้ครบครบเลย ห้องเก็บของกว้างๆครับ ส่วนโครงสร้างหลักๆครับ รอยซีลเดิม เม็ดอาร์ตเม็ดสปอตเดิมครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะฮะ โครงสร้างบอดี้เดิมๆสวยๆแบบนี้เลย นะครับผม นี่รางนงรางน้ำครับ ไม่มี ร่องรอยนะ ยางอะไหล่มีเครื่องมือแม่แรงครบครับ โครงสร้างหลักๆด้านหลังรอยซีลทางมะพร้าวเดิมสีเดิมเช่นเดียวกัน นะฮะสำหรับคันนี้ครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ All New Toyota Corolla Altis ครับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ ปี สอง พันยี่สิบ สีบรอนซ์เงินไมล์ หกหมื่นห้าพัน โล ต้องบอกว่ารถสดมาก รถสวยมากครับผม นี่โครงสร้างดูได้เลยครับ สติกเกอร์ไม่มีแกะบันไดทางขึ้นฝั่งคนขับครับ ร่องรอยการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าน้อยมาก แผงประตูได้เป็นโทนสีดำครับ กระจกเป็นออโต้ มีระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างเป็นปรับพับไฟฟ้า แอร์แบ็กเจ็ดใบครับ พวงมาลัยหนัง multifunction ครับ มีรอยถลอกหน่อยเดี๋ยวหุ้มหนังให้ใหม่นะครับ คันนี้ได้เป็นปุ่ม Engine Start ครับ ประวัติศูนย์ตรงเป๊ะนี่ครับ นี่ก็เพิ่งเข้ารอบมาเนาะ รอบต่อไปก็เข้าตอน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสาม โลครับ หน้าจอเครื่องเล่นเดิมโรงงานครับ เป็นวิทยุ ซี ดี เดิมนะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด สปีด มีการลื่นไถลให้เรียบร้อยครับ กุญแจได้เป็นรีโมท smart keyless ครับ นะฮะ ส่วนตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนัง สีดำทรงสปอร์ตครับ สวยๆ นี่เลยนะครับ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่ยับเลยครับ นี่ฝั่งคนขับก็เบาะเดิมๆครับ แก้มเบาะก็สภาพเดิมสวยสมบูรณ์ครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันมีแอร์ตู้หลังมาให้เรียบร้อยครับผมหลังคาเดิมฝ้าเดิมสะอาดสะอ้านครับ ใครสนใจครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ไอ ทอ ออโต้ เบอร์โทร add ไลน์ได้เหมือนเดิมครับ ผ่อน เก้าพัน กว่าบาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน สำหรับเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น หนึ่งจุดหก ตัว G เนาะ หรือว่าเครื่อง Duo วี วี ที ไอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นั่นเอง นะครับ เบนซินล้วนครับ ไม่เคยติดตั้งตัวถังแก๊สครับ รอย คิว ซี โรงงานชัดเจนทุกจุดครับ เครื่องยนต์นิ่งๆ เงียบๆ นะ อันนี้ก็สตาร์ทเครื่องอยู่ด้วยนะคะ แบตเตอรี่พร้อมใช้งานโครงสร้างหลักๆ เบ้าโช้คหัวน็อตรอยซีลเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตเดิม ฝากระโปรงไม่มีแกะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานตาปั๊มชัดเจน สติกเกอร์คำเตือน สติกเกอร์มอกครับ อยู่ในสภาพเดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดครับสำหรับ All New Toyota Corolla Altis ครับ รุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาท สนใจ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอทออโต้เบอร์โทร add ไลน์ได้ครับ อยากมาดูรถตัวจริงมา test drive มาทดลองขับกันได้ครับ ที่บริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ